ว่า คือถ้าระดับขันเนี้ยขันที่ของเนี้ยคือสามารถตั้งตำหนักแล้วเป็นร่างทรงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
คือว่าตอนเนี้ยตัวเองมีเซนส์นะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ว่าใช่ค่ะเริ่มเห็น ก็เขาก็บอกเออ เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็ถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างนี้
อืม อืมอ่ะ
เรา
แล้วให้เราไปช่วยอะไร
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่แบบ คือแบบเราก็เราก็รับมาเพราะว่าเราก็อยากแบบว่าให้เขามาช่วยคุ้มครอง
อืม
เป็นครูบาอาจารย์ช่วยคุ้มครองให้เราแค่นั้นเราไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าต้องมาตั้งตำหนักเพื่อช่วยคนอะไรอย่างนี้
อืมหืม
เพราะว่ามันคงเกินความสามารถเราอะ แล้วแบบ เขาก็บอกว่า มันถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองอะไรอย่างเงี้ย
เอา <coughs> ถ้างั้นเอาเรื่องที่เราเดือดร้อนก่อนเนาะเรื่องที่เราเดือดร้อนคือ
ก็คือแบบเรื่องที่บ้านเลยค่ะแบบเขาก็บอกว่า
อืม
เนี่ย เจออันนั้นอันนี้อย่างเงี้ยผีตัวสีดำที่ลูกเจอแล้วก็เจอผีผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้างั้น ผมมีคำถามต่อนะผมมีคำถามต่อนะ
ค่ะ
อ่ะ การเจอผีของเราเนี่ยกับการที่เราจะไปตั้งตำหนักหรือ เจอนู่นเจอนี่เราไม่สามารถจัดการผีเราเองได้หรอ
คือ มันก็แบบว่าแค่เห็นหรือเขาบางที่เราเจอบางทีก็มาเตือนแล้วก็ มีแบบว่าเป็นผีผู้หญิงอะค่ะที่เจอล่าสุดเลยที่เจอในรถ
อืม
ใช่เขามาอยู่ข้างหลังเราเลยอะ
อืม อ่ะแล้วผมถามหน่อยว่าคนทรงเนี่ยที่เขาให้คุณรับขันเนี่ยคุณโม
ใช่ค่ะพี่ ค่ะ
เขาจะให้เราตั้งตำหนักเพื่ออะไรทั้งๆที่เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็รู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เขาบอกว่าคุณโมเห็น แต่คุณโมสื่อสารก็ไม่ได้ช่วยเหลือคนก็ไม่ได้หรือทำพิธีอะไรก็ไม่เป็น
ใช่
แล้วคุณโมจะตั้งตำหนัก
ใช่ค่ะ
ทำไม เนาะ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ตั้งนะคะเพราะว่าก็ไม่คิดจะตั้งเลยเหมือนกัน
โอเค เข้าใจคราวนี้ในสิ่งที่คนทรงที่บอกคุณโมว่าคุณโมมีนู่นมีนี่ แล้วเขาก็เอาดวงคุณโมไปแล้วก็เพื่อให้ทำให้คุณโมรับขันเขาด้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เออรู้จักกันมานานหรือยัง
ก็ประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆเจอเขาจากเกิดเหตุการณ์ที่
ๆค่ะ ก็คือ
ที่คุณยายก่อนเนาะเรื่องราวเนี่ยเกิดจากเหตุการณ์คุณยายก่อนแล้วรู้สึกมีอะไรแปลกๆอยู่ที่บ้านแล้วรู้สึกตัวเองป่วยลูกป่วยถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยไปควานหาว่าจะจัดการตัวเองยังไงหรือจะแก้ไขเรื่องราวนี้ยังไงถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
พอเสร็จแล้วพอไปเจอร่างทรงบอกเรามีร่างเรามีนู่นนี่นั่นแล้วจะให้เรา เป็นร่างทรงแทนเปิดตำหนักแทนอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้ไม่ make sense นะ
ก็ประมาณว่าที่ว่าเราสัมผัสเองได้ก็คือแบบเหมือนกับว่าเราชอบฝันประเภทที่แบบว่าหนึ่งมาเตือนบ้างสองมาแบบ
อืม
เหมือนแบบเหมือนผีกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บอกว่า
อืม
ระวังตัวเองไว้ให้ดีนะ
อืม
เดี๋ยวจะเจอดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่มาบอกในฝัน
ครับแล้วเป็นไงแล้วเราเจอไหม
ก็เจอค่ะ
ก็เจอ นั่นคือเราก็เลยมั่นใจว่าเซนส์ที่เราฝันต่างๆนานาเนี่ย
ก็เจอ
เป็นมีอะไรบางอย่างมาอยู่กับเราถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นผมตัดประเด็นเรื่องร่างทรงไปก่อนนะเรื่องการที่จะตั้งสำนักหรือจะตั้งอะไรเนี่ยคุณโมตัดทิ้งไปก่อนเลยถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
คุณโมยังจัดการเรื่องราวของตัวเองไม่ได้อย่าเพิ่งไปตั้งอะไรแบบนั้น
คงไม่ตั้งอะค่ะ
โอเคคราวนี้ เขาเรียกเก็บเงินไหมร่างเนี้ย
ไม่ไม่เก็บค่ะ
ไม่ได้เก็บเงินอะไรนะ
ค่ะ
โอเคแล้วขันตอนนี้อยู่ไหน
ก็อยู่ที่บ้านที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยค่ะ
โอเคถ้างั้นถ้าไม่ได้มีผลอะไรเขาไม่ได้มาเรียกร้องอะไร หรืออะไรต่างๆนานาก็ช่างมันไปไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าขันที่รับเนี่ยเป็นขันดีหรือขันไม่ดีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขันดีขันไม่ดีเป็นยังไงนะแต่ด้วยความที่ เอาเรื่องของที่บ้านของคุณโมก่อนที่เกิดในเรื่องของว่าคุณยายเนี่ยแช่งมา คราวนี้คนที่เจอปัญหานี่มีใครมากนอกจากคุณโมแล้วลูกญาติญาติเจอไหม
ใช่ แล้วก็มีน้องชายอีกคนนึง
เป็นอะไรครับ
น้องชายก็เป็นแบบคือ แบบร่างกายแบบซูบผอมแล้วก็มีเลือดไหลออกจมูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเหมือนกันเนาะคราวนี้ผมเอาของลูกชายก่อนลูกชายไปตรวจบอกว่าเป็นทาลัสซีเมียถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตัวของคุณโมล่ะเป็นอะไร
เป็นเกี่ยวกับระบบมดลูกกับปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ของคุณโมเนี่ย ไปให้หมอตรวจยัง
ตรวจแล้วค่ะ
หมอว่าไง
เขาก็บอกว่าเจอเนื้องอก
เป็นซีสนะ
ในมดลูก
น่าจะเป็นซีสเนื้องอกไม่ใช่เนื้อร้ายถูกต้องไหม
เป็นเนื้อเป็น เป็นเนื้องอกเลยค่ะ
เป็นเนื้องอกแล้วแก้ไขยังไงครับเนื้องอกนี้
ก็เขาให้ผ่าตัด
ก็คือเป็นซีสต์นั่นแหละก็คือให้ผ่าตัดออกถูกต้องไหม
คือมีทั้งซีสและซีสที่รังไข่แล้วก็มีก้อนเนื้อในมดลูกเลย
อืม อืมถ้าสมมุติ
แล้วก็
ต่อครับ
มีถุงน้ำ
มีถุงน้ำ
มีถุงน้ำในมดลูก
อืมหือ
ค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าโอกาสที่มันจะพัฒนามันจะใหญ่ขึ้น
อืม
มันก็เป็น เพราะโอกาสจะเป็นมะเร็งมันก็มี
ครับ
ค่ะแล้วก็ เราก็เลยบอกว่าเอองั้นหนูยังไม่ขอผ่าตัดนะเพราะว่าหนูยังต้องทำงานอะไรอย่างนี้
อืม อือหือ
เขาก็เลยให้แค่ฉีดยาระงับไว้ไม่ให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
อืม ครับ โอเคแล้วทำไมถึงไม่ผ่าตัดครับคุณโมเพราะว่า
ใช่ค่ะ ก็คือยังต้องทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วถ้ามันพัฒนาไปใหญ่กว่านั้นเราจะไม่ได้ทำงานตลอดนะ
ก็คือตอนนี้ก็คือกำลังบอกว่าเออปรึกษาแฟนอยู่ว่าเออเนี่ยเราขอทำงานตรงนี้อีกสักปีสองปีนะเก็บเงินก่อนแล้วค่อย
อ่า
ใช่เพราะว่าภาระเราก็ยังมีอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ถ้างั้นผมถามตรงๆดีกว่ามีปัญหาเรื่องการเงินไหมกับการรักษา
อ๋อไม่มีอะค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
แต่ว่ามันมีปัญหาทางด้านหนึ่งเรื่องหนี้สินด้วยเรื่องลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้างั้น
เรื่องที่บ้าน
ผมกลับไปถามคำถามใหม่มีปัญหาเรื่องการเงินไหมกับการรักษา
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะถ้าไม่มีจัดการสุขภาพตัวเองก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่คุณโมบอกว่าที่คุณโมเป็นอยู่เนี่ยคิดว่ามันเกิดจากการแช่งของ คุณยาย
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรต่างๆนานาถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าคิดว่าเป็นเรื่องของคุณยายอย่างเดียวเลยล้วน
ค่ะ เรื่องเจ้าที่ด้วย
ๆอืม
ค่ะ
กับเรื่องที่คุณยายแช่งเนาะอ่ะคราวนี้กลับไปเรื่องลูกลูกตอนนี้ป่วยคราวนี้ที่ลูกป่วยเนี่ยคุณหมอบอกชัดเจนไหมว่ามีวิธีการแก้ไขแบบไหน
ก็รักษาตามอาการค่ะ
รักษาตามอาการเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คิดว่าเกิดจาก
ถ้า คือยายไม่ชอบไม่ค่อยชอบเด็กค่ะประมาณนั้นก็คือก็แช่งหมดเลยอ่ะคือถ้าใครมาขัดใจแกแกก็แช่งแบบสาปแช่งหมดเลย
อืมอืมอืม อืมคุณยายนี่น่าตีจริงๆเลยอ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็บอกเออเนี่ย คือถ้า ไม่เข้ากับยายไม่ได้ก็ไม่อยากไปอยู่ใกล้เพราะไม่งั้นก็จะโดนแช่งอยู่อย่างเงี้ยเออ
อืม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  ตอนนี้
ก็
แล้วตอนนี้ลูกอยู่ที่บ้านหลังนั้นหรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะอยู่ที่บ้านตรงนั้นเลย
อ้าวลูกอยู่กับใครอ่ะ
ลูกอยู่กับแม่ของมัวค่ะ ก็อยู่กับยายเขา
แม่ของคุณโมเนาะ ก็คือคุณยายที่แช่งอะนะ
ค่ะ ก็คือคุณเป็นคุณยายที่แช่งเป็นคุณยายของมูค่ะ
คุณยายที่แช่งเป็นคุณ
ก็คือ เป็นแม่ของแม่ของโมอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้คือไปอยู่กับคุณแม่ของคุณโมอ่าฮะ
ก็คือเป็น ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกไปอยู่กับคุณแม่ของคุณโมนะ
ค่ะ
อ่าฮะ อ่ะคราวนี้เนี่ยคือถ้าสมมุติว่า เราขึ้นไปเชียงรายไปณบ้านหลังนั้น เราสามารถถ่ายทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่มีใครว่าอะไร
ก็ไม่มีอะค่ะ
โอเค คุณโมเดี๋ยวผมบอก ทีละเรื่องนะคือเอาเรื่องแรกเรื่องที่คุณโมป่วยเนี่ยคุณโมควรไปจัดการตัวเองก่อนนะในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
จริงๆผมว่าน่า จะรีบเลยแหละเพราะว่า ตอนนี้ต่อให้ไม่มีเวลาแต่ผมว่ามันควรจะต้องมีเวลาในการรักษาตัวเองก่อนนะถ้าสมมุติว่า ไม่มีเรื่องทางนี้อย่างเช่นว่าไม่มีอุ๋มอิ๋มไปช่วยหรือว่าไม่มีคนที่มีอะไรวิเศษอย่างเงี้ย พิเศษที่ขึ้นไปช่วยได้คุณโมจะทำยังไงจะรอไปเรื่อยๆเหรอ
ก็ คงต้องแบบ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันก็ต้องแบบก็ทำบุญไปคือทำถ้าเราเท่าที่เราทำได้ค่ะพี่
เดี๋ยวนะคุณโมกำลังมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งที่มองเห็นอยู่ตรงหน้านะตอนเนี้ยสิ่งที่คุณโมคิดอยู่อะ
ค่ะมันรู้สึกมันกังวลนะพี่แบบลูกก็บอกทุกวันนะแล้วบอกว่าเราก็เป็นกังวลไงก็บอกเขาก็บอกเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่เราก็เป็นกังวลเพราะว่าไอ้เราก็ แบบมันไม่ใช่แล้วมันเราก็มาผิดสังเกตแล้วบอกว่า ทำไมแบบต้องเป็นอย่างนี้ทุกวันโกนวันพระอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทำไมเราทำไมเราต้องมาป่วยแบบอะไรที่แบบมันตรงประเด็นกับที่แบบ ยายมาแช่งแบบเรื่อง ตายทั้งกลมอะไรขอให้เจ็บป่วยเรื่องท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช
อ่ะ
่
เดี๋ยวผมโทรหาหมอศิริราชแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เหมือนรายการพบหมอกับศิริราชพบหมอศิริราชเลยเออเอางี้คุณโมอันดับแรกไอ้ไม่รู้นะผมคิดอย่างนี้ก่อนที่เราเนี่ย
ค่ะ
The Sixth Sense เนี่ยจะไปช่วยได้หรือไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมต้องคุยกับทีมงานเพราะว่าหนึ่งระยะทางไกลค่าใช้จ่ายของผมเนี่ยมันสูงมากๆในการที่จะขึ้นไปตรงนั้นคราวนี้สิ่งที่คุณโมทำได้เลยคุณโมเนี่ยต้องไปหาหมอเพื่อเอาไอ้พวกเนี้ยชิ้นเนื้อพวกเนี้ยออกมาก่อน นะคุณโมอย่ารอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่ารอสิ่งที่ เขาเรียกอะไรสิ่งที่มันมองไม่เห็นเนี่ยถ้าคุณโมรอมันไปเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ร่างกายของคุณโมแย่พอคุณโมแย่ลูกก็ช่วยไม่ได้ใครก็ช่วยไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองก่อนอันนี้อันดับแรกนะคุณโมคราวนี้ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านของคุณโมเนี่ยคุณโมดูรายการ
ค่ะ
The Sixth Sense เยอะยัง ดูหลาย EP หรือยัง
เยอะค่ะ
โอเคสิ่งที่คุณโมต้องทำตอนแรกเลยเนี่ย ตอนนี้คุณยายยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ก็ไม่สามารถให้ทำพิธีอะไรได้เลยไม่สามารถให้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรได้เลยเหรอ
ไม่ให้อะค่ะ
คราวนี้เกิดคำถามของผมแล้วถ้ารายการเดินเข้าไปถ่ายทำแล้ว คุณยายเล่าไล่เรากลับบ้านนะทำไง
คือว่าเขาก็จะแค่ยืนมองอะค่ะแต่ว่าเขาไม่ถึงกับไล่อะค่ะพี่แต่แบบประมาณว่าคือเขาจะไม่ให้แบบว่าให้พระมาทำพิธีอะแบบที่แบบว่ามีการจัดงานในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ให้ทำ
โอเคถ้าสมมุติว่าอุ๋มอิ๋มไปแล้วจุดธูปขึ้นมาแล้วจัดการไล่ผีที่บ้านคุณโมทำไง
ก็คือแบบว่าคือมันไม่ได้ขนาดนั้นค่ะพี่คือแต่บอกว่าหมายถึงการทำพิธีคืออย่างเช่นหนึ่งแบบว่าการมีพระเชิญนิมนต์พระมาแบบ คือทำพิธีใหญ่ๆอะค่ะพี่คือเขาไม่ให้ทำอะไรประมาณนั้น
จ้ะ
ค่ะ
โอเคโอเคโอเคจริงๆผมมีทางออกให้คุณโมเยอะแยะมากมายหลายทางเลยนะหรือแม้แต่การแบบเชิญพระมาองค์เดียวแล้วก็มาสวด นู่นนี่นั่น ได้นะถ้าสมมุติจะทำหรือในเรื่องของการ สาดเกลือทำได้ไหมทำเองอ่ะ
ทำมันต้องมีวิธีทำยังไงบ้างอะคะ
โอเคเดี๋ยวจะส่งวิธีทำจัดการให้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอยู่ในคลิปนะเรื่องวิธีการสาดเกลือว่าทำยังไงนะลองไปหาดูก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวผม inbox ส่วนตัวไปบอกว่าพิธีกรรมสาดเกลือทำยังไงเนาะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยถ้าให้ The Sixth Sense ไปอุ๋มอิ๋มไปกล้องไปถ่ายนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันเราไปถึงเชียงรายนะ เราพลาดไม่ได้กับการที่ว่าอยู่ๆเขาไล่เรากลับบ้านนะคุณโม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงแต่สุดท้ายไปหาหมอซะไปจัดการเรื่องนี้ถ้าสมมติคุณโมผ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วยังเป็นโรคอื่นแทรกขึ้นมาอีกอันนี้ค่อยน่าสงสัยแต่อันนี้คุณโมยังไม่ลองรักษาตัวเองเลย โรคที่มันเกิดขึ้นมีโอกาสทั้งสองอย่างคือ1มันเกิดขึ้นโดยวิบากกรรมของเราหรือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ2มันจะเป็นเรื่องที่คุณยาย สาปแช่งไว้อันนี้จริงหรือไม่เรายังไม่รู้ถูกต้องไหม
ค่ะ
อันนี้เราพยายามเอาตามหลักความจริงก่อนเนาะแก้ไขสิ่งที่มันทำได้ก่อนคือสิ่งที่มนุษย์ทำได้ มนุษย์ทั่วไปทำได้จ้ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือก็ยังฉีดยาระงับอยู่ค่ะแต่คือยังไม่ถึงขั้นกับต้องไปผ่าตัดไงเพราะว่า
นั่นไงฉีดยาระงับมันไม่หายไงเพราะมันใช้คำว่าระงับ
ใช่ค่ะได้แค่ประคองอาการใช่
ถูกต้องวิธีการคือตัดให้มันขาด มีดหมอที่เป็นหมอปัจจุบันเนี่ยดีกว่ามีดหมอที่เราไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่ามันตัดอะไรได้บ้างนะ ถูกไหมคุณโม
ใช่ค่ะ
ตั้งสติตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเอาสิ่งที่มันถูกต้องที่ต้องทำก่อน นะอันนี้เดี๋ยวในเรื่องของการสาดเกลือหรือวิธีการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ว่าเดี๋ยวทำยังไงอะไรไงเดี๋ยวผม inbox ไปบอกนะคุณโมนะ
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะโอเคคุณโมขอให้โชคดีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราช่วยกันไม่ทิ้งเคสนี้แน่นอนนะคุณโมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับคุณโมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ